ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
เออ นั่นแหละ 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 ใหญ่จริงว่ะ
ใช่เลยนั่นแหละขยับ
นี่พี่มันมีหลายตัวนี่เห็นปะเนี่ยเนี่ยเกาพุงอยู่เนี่ย
นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
มาดูลิงจ้ะ <laughs> ดูพญาลิง
เห็นไหมล่ะ
เขาบอกเขาเจอกันก็อยากจะเจอบ้าง ไม่เห็นเลย มีน่าจะมีถ้ำแล้วมีแล้วอ่ะอุ้ยฝนตกเนาะ
เออ นั่นแหละ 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 ใหญ่จริงว่ะ
วันนี้เนี่ยยังอยู่นะวันนี้เนี่ยดีเร็ว
ขยับ
เห็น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 
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่เลยนั่นแหละขยับ
นี่โคตรชัด
นะคะตอนนี้เห็นเห็นยังไงคะพี่ตอนนี้เห็นยังไงบ้าง
ตรงไหน เขาบอกว่าอยู่ตรงนู้นไม่ใช่บนยอดนี้
นี่พี่มันมีหลายตัวนี่เห็นปะเนี่ยเนี่ยเกาพุงอยู่เนี่ย
คือสำหรับเขาลูกนี้นะคะ
เห็นไหมน่ะ
ตรงบริเวณนี้เนี่ย
แล้วมันมีอยู่ซอกนู้น
ได้ไปแล้วอุ้ย
ว่าความ
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เออ นั่นแหละ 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 ใหญ่จริงว่ะ
วันนี้เนี่ยยังอยู่นะวันนี้เนี่ยดีเร็ว
ขยับ
เห็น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  หันหน้า หันแล้วหันแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ นั่นแหละ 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 ใหญ่จริงว่ะ
ใช่เลยนั่นแหละขยับ
นี่พี่มันมีหลายตัวนี่เห็นปะเนี่ยเนี่ยเกาพุงอยู่เนี่ย
นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
มาดูลิงจ้ะ <laughs> ดูพญาลิง
เห็นไหมล่ะ
เขาบอกเขาเจอกันก็อยากจะเจอบ้าง ไม่เห็นเลย มีน่าจะมีถ้ำแล้วมีแล้วอ่ะอุ้ยฝนตกเนาะ
กลางเออ นั่นแหละ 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 เฮ้ยใหญ่จริงว่ะ
นี่วันดีเนี่ยยังอยู่เลยนะวันดีเนี่ยดีเร็ว
ขยับ
เห็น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 
ใช่ครับ ใช่ครับ เข้าไปในแง่แล้วน่ะ
ใช่เลยนั่นน่ะขยับ
ขยับขยับเอ้า
เกือบยอดเกือบยอด น่ะเขาเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ
นี่โคตรชัด
นะคะตอนนี้เห็นเห็นยังไงคะพี่ตอนนี้เห็นยังไงบ้าง
ตรงไหน
เห็นอยู่ครับ
เขาบอกว่าอยู่ตรงนู้นไม่ใช่บนยอดนี้
นี่พี่มันมีหลายตัวนี่เห็นปะเนี่ยเนี่ยเกาพุงอยู่เนี่ย
คือสำหรับเขาลูกนี้นะคะ
เห็นไหมน่ะ
ตรงบริเวณนี้เนี่ย
แล้วมันมีอยู่ซอกนึง
ได้ไปแล้วอุ้ย
หรือว่าทางบันได
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
กลางเออ นั่นแหละ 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 ใหญ่จริงว่ะ
นี่วันดีเนี่ยยังอยู่เลยนะวันดีเนี่ยดีเร็ว
ขยับ
เห็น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 
หันแล้วหันแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง สาม ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง ไลน์ กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณ ทางที่สองครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆ แชร์แบบที่สามเนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับ รีบมาแล้วกันนะครับ มาก่อนรวยก่อนครับ